มาแบบนี้นะไปดูเรื่องของการระบายน้ำในเขื่อนใหญ่กันบ้างอย่างเช้าวันนี้ที่เขื่อนเจ้าพระยาแล้วก็เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะยังคงการระบายน้ำที่เท่าเดิมตอนนี้หน่วยงานชลประทานพร้อมด้วยหน่วยงานท้องถิ่นและชาวบ้านอย่างที่จังหวัดชัยนาทเนี่ยก็กำลังเร่งช่วยกันเสริมกระสอบทรายเพื่อรับน้ำจากท้ายเขื่อนเจ้าพระยาขณะที่เขื่อนพระรามหกเองก็มีการปรับเพิ่มการระบายน้ำขึ้นอีกเล็กน้อยค่ะ ทางกรมชลประทานเปิดเผยสถานการณ์น้ำเจ้าพระยาเช้าวันนี้ที่เขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทปริมาณน้ำไหลผ่าน สองพันสามร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีค่ะ ก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มขึ้นนะพื้นที่นอกคันกั้นน้ำได้รับผลกระทบได้แก่คลองผงเพงวัดชัยโยอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองคลองบางบานตำบลหัวเวียงอำเภอเสนาตำบลลาดชิดตำบลท่าดินแดงอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาวัดสิงห์วัดเสือขามอำเภออินบุรีอำเภอเมืองสิงห์บุรีอำเภอพรหมบุรีจังหวัดสิงห์บุรีที่ตำบลโพนางดำอำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาทค่ะ
ทางด้านนายวิชัยผันประเสริฐผู้อำนวยการส่วนบริหารจัดการน้ำและบำรุงรักษาสำนักงานชลประทานที่ สิบสอง กล่าวว่ากรมชลประทานได้บริหารจัดการน้ำด้วยหน่วงน้ำและทดน้ำเข้าสู่ระบบชลประทานเพิ่มมากขึ้นนอกจากนี้ยังทยอยปรับเพิ่มการระบายน้ำผ่านเขื่อนเจ้าพระยาจากอัตรา สองพันสามร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีไปจนถึง สองพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีซึ่งขณะนี้ตำบลหาดอาสาอำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาทหลายภาคส่วนได้ช่วยกันเร่งเสริมกระสอบทรายทำคันกั้นน้ำป้องกันน้ำท่วมชุมชนอย่างเต็มที่
บริหารจัดการโดยการหน่วงน้ำนะครับ โดยอัดทดยกระดับขึ้นนะครับ แล้วก็มีผันน้ำเข้าระบบเพิ่มมากขึ้นประมาณ สี่ร้อยถึงสี่ร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีจากจากเดิมตอนนี้นะครับ แล้วก็อาจจะต้องทยอยน้ำส่วนที่เหลือจะต้องทยอยระบายเพิ่มขึ้นจาก สองพันสามร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเป็น สองพันสี่ร้อย แล้วก็ สองพันห้าร้อย
นางชัญญาสุภาวิตานายกเทศมนตรีตำบลหาดอาสาบอกว่าตอนนี้เร่งกรอกกระสอบทรายโดยจุดเสี่ยงอยู่ที่หมู่ที่สามตำบลหาดอาสาเพราะว่าระดับน้ำเนี่ยสูงเท่าแนวกระสอบทรายก็คือหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตรแล้ว
ปริมาณน้ำที่ปล่อยมาตอนนี้ก็เหมือนกับเกือบวิกฤตแล้วนะคะของตำบลหาดอาสาแต่เราก็ยังสู้อยู่นะคะแต่ถ้าปริมาณน้ำจากพายุบัวลอยถ้ามาอีกเยอะๆเนี่ยเราก็เกรงว่าเราจะรับไม่ไหวนะคะก็ยังไงก็ขอให้เขื่อน ปล่อยน้ำในปริมาณที่ค่อยๆมานะคะค่อยๆมาถ้ามาฮวบฮาบเนี่ยเรารับไม่ไหวค่ะ
ไปกันที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะปริมาณน้ำในอ่าง เจ็ดร้อยสิบเก้า ล้านลูกบาศก์เมตรคิดเป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยังคงการระบายน้ำอยู่ที่ หกร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีพื้นที่เสี่ยงทั้งตลาดน้ำต้นตาลตำบลต้นตาลจังหวัดสระบุรีและที่ตำบลเสาไห้จังหวัดสระบุรี ส่วนเขื่อนพระรามหกที่อำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็เพิ่มการระบายน้ำจาก ห้าร้อยเจ็ดสิบหก ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเป็น ห้าร้อยเจ็ดสิบแปด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที พื้นที่เสี่ยงค่ะก็คือชุมชนวัดสตือ ตำบลท่าหลวง อำเภอท่าเรือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตลาดและเทศบาลตำบลท่าเรือ อำเภอท่าเรือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา